สวัสดีครับร้าน Nada Racing Shop นะครับวันนี้มาถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับ Honda CR-V Gen 3 นะครับผม น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเบอร์ 5W30 นะครับ Molygen New Generation นะครับผม ขั้นแรกนะครับเราก็ทำการยกรถก่อนเลยนะครับ และต่อมานะครับก็คลายน็อตตัวถังน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อทำการถ่ายน้ำมันเครื่องออกนะครับผม น้ำมันเครื่องนะครับที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็จะมีสีแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการถอดกรองน้ำมันเครื่องนะครับกรองน้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนทุกๆ ครั้งพร้อมกับการถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม เราจะใช้ทั้งการถ่ายออกนะครับและการใช้เครื่องช่วยดูดน้ำมันเครื่องออกมานะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องออกจากตัวเครื่องให้หมดนะครับ นี่ก็เป็นการขันน็อตปิดตัวถังน้ำมันเครื่องให้สนิทนะครับผม ใส่กรองน้ำมันเครื่องเข้าไปใหม่นะครับผม มาเทน้ำมันเครื่องกันเลยนะครับเบอร์ 5W30 นะครับ Molygen New Generation นะครับ น้ำมันสีเขียวเรืองแสงนะครับตัวนี้เทคโนโลยี MFC นะครับ Molecular Friction Control นะครับสามารถลดแรงเสียดทานได้ถึง 30% นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเครื่องยนต์ให้ดีขึ้นนะครับผม นี่ก็จะเป็นการเช็คระดับน้ำมันเครื่องให้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะครับและบริการฟรีนะครับทำความสะอาด Air 4 นี่ก็จะเป็นบริการฟรีนะครับถอดกรองอากาศออกมาเป่าฝุ่นให้นะครับ สุดท้ายนะครับบริการฟรีที่เราทำให้นะครับก็จะเป็นการทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับเราจะมีสเปรย์เฉพาะเลยนะครับและจะใช้และเราก็จะเช็ดถูให้ด้วยนะครับสำหรับห้องเครื่องนะเงาแวบแน่นอน เสร็จเรียบร้อยครับหากสนใจถ่ายน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนะครับหรือมาตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ